เอาล่ะทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ กับ เกม The Asylum นะครับ ก็แม่งก็เป็น เกมผีเกมหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นว่า มันคนเล่นเยอะดีนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้เกมนั้นเนี่ยมันจะน่ากลัวหรือเปล่าหรือว่า จะเป็นยังไงนั่นแหละครับ ก็ไปเล่นด้วยกันเลยดีกว่าโอ้โหบรรยากาศเกมแม่ง ภาพเกมนี้สวยดีนะครับผมว่า สวยใช้ได้เลยฮะภาพเกมนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเกม Roblox ที่ใส่ texture เยอะน่าดูเลยนะครับ ถ้าใครคอมไม่ดีก็น่าจะ lag อยู่นะฮะไปว่าคนอื่นไม่รู้คอมตัวเองจะ lag หรือเปล่า ไอเกมนี้ดูเหมือนว่ามันจะมี single player มี2 player เอ้ยเล่น2คนดิ2 player เออนั่นแหละครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย3 player นะครับ วันนี้ก็ เล่นอะไรดีครับ ผม คิดไม่ออกเลยนะ เรามาโซโล่ดีกว่านะระดับผมแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปกับคนอื่นนะครับ เสียงเพลงมันก็บิวอารมณ์ซะเหลือเกินเนาะ เอ้ยรีบปิดแล้ว ถึงเวลาหรรษา เขาบอกว่าให้เพิ่มเสียงเกมนะครับ แล้วก็ปรับกราฟิกให้สูงที่สุด เพื่อที่จะได้ทำให้ไม่ lag อะไรทำให้ฮะ ปรับให้สูงที่สุด เพื่อที่ให้ไม่ lag ทำไมผมอ่านแล้วผมงง โอ้ Eagle Studio Present The Asylum ก็คลิปนี้ผมก็จะพูดเบาๆนะครับ ให้มันเข้ากับบรรยากาศเกมนะครับทุกคน เดี๋ยวพูดดังแล้วเกมมันจะไม่น่ากลัวนะครับ เกมนี้เป็นเกมผีที่อาจจะสร้างความกังวลให้กับคนบางคนได้ แล้วก็ เกมนี้เนี่ยจะมี jump scare แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ คนที่มีโรคหัวใจเนี่ยไม่ควรเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โปรดใส่หูฟังในการเล่นเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุด ทำไมเกมนี้มันชอบทำ jump scare แบบ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ คุณคือนักสำรวจที่มาอยู่ที่นี่เพื่อมาสำรวจ ที่หลบภัยเมื่อปี 1910ไปได้มันมืดขนาดนี้วะ นี่อะไรครับเนี่ย โอ้ กระดาษข่าวนะครับ อะไรเนี่ย Background Information โจนาเป็นชาวเมืองจาก UK มาที่นี่เพื่อที่จะหลบจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เขาอยู่ในห้องที่13แล้วก็ เห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่24เดือน6ปี1996หลังจากที่เธอหายไปในห้องอาบน้ำห้องล้างตัวดีครับ ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยนะแล้วก็มีบางคนพูดไว้ว่าเจอเธอเสียชีวิตอยู่ในห้องอาบน้ำนะครับ แล้วบางคนก็ยังพูดว่า ศพเธอนั้นโดนแอบเอาไว้ใน ห้องที่13แล้วประตูก็ปิดไม่มีใครเคยเข้าไปได้อีกเลยนะและนี่คือรูปของเธอนะ ทำไมหน้ามันดูหลอนๆวะเอาแล้วก็เดินไปต่อดีกว่าผมว่าอย่ามาเสียเวลากับไอ้นี่เลยนะประตู เปิดไม่ได้ สุดยอดไปเลยครับ ตอนนี้ก็เปิดไม่ได้นะ มันมีประตูอีกไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ที่นี่มันมืดจังเลยฉันควรจะหาไฟนะครับ สวิตช์ไฟ นี่อะไร Generator Activate เราเปิดอะไรไปเมื่อกี้นะครับ เขาไม่ได้บอกนะเขาบอกว่าเราเปิดอะไรสักอย่างไปนั่นแหละแต่เขาไม่ได้บอกว่าเปิดอะไรนี่แหละครับ เอ้ยห้องนี้เปิดได้ อุ้ย แม่งเล่นผมแล้วไอ้เกมนี้แม่งเล่นผมแล้ว เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยไฟดับ โอ้ ผมพูดเบาไปหรือเปล่าวะเนี่ยก็ ค่อยเพิ่มเสียงก็ได้นะครับ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยพูดเบาขนาดนี้นะแม่งรอยนิ้วมืออะไรวะเนี่ย มีอะไรอีกนะครับ เอ้ยเสียงอะไรวะ ทางนี้มีอะไรไม่สวิตให้เราเปิดอีกแล้วนะ เปิดได้แค่อันเดียวด้วยอ๋อเปิดได้2อันนี่หว่า ผมเสียว่าไปเปิดแล้วมันจะเปิดประตูให้ตัวอะไรออกมานี่แหละ ดูดิมัน เดินสำรวจไปเรื่อยๆไม่น่ามีอะไรหรอกผมว่า มันน่าให้เราเดินกลับไปแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้แม่งทางตันแล้วนะครับ เฮ้ยมันเป็นอะไรชอบไฟดับตรงนี้อีกแล้วเนี่ย มีวิญญาณดูดอะไรสักอย่างนะ เฮ้ย น่าจะมีประตูอื่นให้ผมเดาเมื่อกี้ผมไปเปิดสวิตช์แล้ว แล้วทำไมประตูเกมนี้แม่งใช้สวิตช์ในการเปิดประตูวะ ไม่มีกุญแจอะไรพวกนี้อะครับ ประตูอัจฉริยะนะแม่ง เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไร อย่าทำให้ผมหลอนกับเกมนี้ไปมากกว่านี้เลยนะครับ เฮ้ยตกใจนึกว่าตาคน Generator เปิดแล้ว ไปดูอันนี้ก่อนครับห้องนี้แน่เลยเออใช่ด้วยห้องนี้ ไฟดับอีกแล้วเป็นอะไร ถ่านหมดหรือเปล่าได้ซื้อถ่านมาไหมเนี่ยโอ้โหรอยนิ้วมือ โอ้ย โอ้ยไปห้องไหนดีว่าห้องนี้ดีกว่า เปิดไม่ได้ โอ้ ฮัลโหลมีเตียงด้วย ฮัลโหลมีเตียง ห้องนี้มันมีอะไรครับเนี่ย มีมือด้วยนะครับ แล้วก็ ไปดีกว่าไปห้องอื่นดีกว่าไม่อยู่แม่งแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรน่ะพวกเราไม่ควรมาอยู่ที่นี่เลย เราควรออกจากที่นี่ได้แล้วเออ มึงรู้ตัวแล้วเหรอ เข้ามาทำไมตั้งแต่แรกเนี่ย ไม่ควรเข้ามาเอาจริงๆนะ แล้วคนที่ต้องเจอผีก็คือกู ไปทางไหนครับเนี่ย ทางนี้ไปได้หรือเปล่าไปไม่ได้นะ ไปทางนี้ โอ้โหต้องลงไปจริงๆเหรอ เออ ไปดีกว่า ผมเสียวหน้าต่างเกมผีมากเลย หน้าต่างเกมอื่นผมไม่ว่านะแต่หน้าต่างอุ้ย เสียงเชี่ยเลยเสียงอะไรวะ เสียงวิ่งแบบ 3D ทะลุข้ามมาหน้าจอกู มันหลอนนะครับ ต้องลองมาเล่นเองนะถ้าไม่ได้เล่นเองไม่รู้หรอกว่ามันหลอนขนาดไหนแล้วไฟดับอีกแล้ว โอ้ ให้ผมขึ้นอีกแล้วเหรอไอ้ตึกนี้มันสูงแค่ไหนเนี่ย ขึ้นอีกแล้วนะครับ ไป ไม่มีอะไรจำสแกร์ใช่ไหมฮะ ฮัลโหล โอ้เหมือนน่ากลัวแม่งมายืนอย่างนี้เลย มันจำสแกร์ไปนะผมว่า เอาละผมขอโทษนะผมจะไม่พูดอะไรแล้วก็ได้นะ ห้อง10เอ๊ะได้ยินเสียงแมลงวัน ห้อง13ไอห้อง13ในข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อกี้นะเปล่านะ นั่นมันอะไรเนี่ยกลิ่นนั่นมัน เหม็นเหลือเกิน นั่นมันกลิ่นของคนตายนี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ เฮ้ยประตูห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำนี่หว่าห้องอะไรเนี่ย ห้องนี้เปิดเข้ามาทำไมครับไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ลองดูห้องอื่นต่อดีกว่าครับผมว่า ห้องนี้ อ๋อเอาน้ำไปล้างศพแน่ๆเลยผมรู้เดี๋ยวผมไปล้างให้เขาจะได้หายคลั่งนะ จะคลั่งทำไมเนี่ยเดี๋ยวไปล้างให้ไม่ต้องห่วง เกมนี้มันชอบทำ jump scare แบบไม่ตั้งตัวนะผม เดี๋ยวกดออกเกมแม่งเลยไม่ไหวแล้วนะครับเปิดห้องนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยเราดูดิ เปิดได้แล้วนะ นี่ไงสวิตช์ ตอนในห้อง13น่าจะเปิดแล้วแหละผมว่านี่อะไรเนี่ย ไปดูห้อง13กันดีกว่าครับทุกคน ก็ยังเปิดไม่ได้มันมีห้องอื่นอยู่อีกเหรอ มีอยู่นะครับห้อง12มันเป็นเตียงอย่างนี้อีกแล้ว รอบนี้มึงปิดประตูอัดกูไม่ตกใจแล้วนะ เมื่อกี้โดนไปแล้วนะครับ ไม่เห็นน่ากลัวเลย น่ากลัวตรงไหนเนี่ย อุ๊ย โอ้ยเกมได้ มึงจะหาวิธีให้กูตกใจให้ได้เลยใช่ไหม ให้เราลงไปห้องใต้ดินเหรอครับได้ไม่กลัวอยู่แล้ว มีอะไรในนี้ มีอะไรตรงนี้นั่นแหละ อ๋อสวิต ตกใจแล้วแม่งสวิตแม่งเหมือนผีเลยนะครับที่ผีมันมีสามตา โอ้ตกใจอันนั้น โอ้ ไหนครับเปิดหน่อยดิ generator เปิดแล้วเปิดได้แค่อันเดียว ไปกันเถอะครับ เนี่ยแม่งให้เรากลับขึ้นไปก็เลย โอ้ยเฮ้ย ผมไม่ไหวแล้วครับทุกคน ไม่ไหวกับเกมนี้แล้วนะครับ มันให้เราเข้าห้องนี้ให้มันรอบนี้มึงยังไม่ให้เข้าอีกจะให้ไปไหนอีก จะให้กูไปไหนมันยังมีที่ไหนให้ไปอ๋อข้างบน ยังมีให้ขึ้นข้างบนอยู่อีกนะครับ สุดยอดเกมฮะ หัวใจเต้นตึกตึกตักตักเลยนะครับทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริง โอ้ห้องที่มีเตียงอีกแล้ว มึงเล่นมุกเดิมเลย แล้วกูก็ยังตกใจเหมือนเดิม แล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมมากครับ สุดยอดไปเลยนะรูปนี้ใครวาดผมตบมือให้นะ ไม่อยู่แล้วแม่งยิ่งอยู่ยิ่งหลอนวะ มันจะหลอนไปไหนวะ ไหนห้องนี้ ให้เราปีนขึ้นไปใช่ไหมครับได้ครับได้ไม่กลัวอยู่แล้ว โอ้ไฟดับอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้วโอ้ให้เดินลงไปใช่ไหมโอ้ โอ้ โอ้ ว้าวเพื่อนผมเต็มเลยอะครับทุกคน อะไรวะเนี่ยเอ้ย มันเป็นแค่ generator แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไรตรงกลางตรงนี้มันไม่น่าใช่ generator นะไอตัวตรงกลางที่มีสามตาเมื่อกี้แล้วทำไมใครสั่งใครสอนให้มึงสร้างสวิตช์ติดกันแบบนี้วะถามหน่อยดิฮะ ไปดีกว่าครับ ห้องนี้มีอะไร หวังว่าจะไม่มีอะไรไหนครับมาให้เราไปไหน ห้องนี้เปิดได้หรือเปล่า เปิดไม่ได้ มันบังคับให้เราไปทางนี้นี่หว่า โคตรบังคับอ่ะ Elevator not in use ลิฟต์ไม่ได้ใช้งานนะครับ ให้เราโดดลงไปเหรอ โอ้ยนึกว่าจะตายแล้วนะแม่ง วิว วิว งูโคตรเท่ มึงจะ jump scare ทำไมวะเฮ้ยเป็นแค่ลิฟต์ก็อยู่เป็นส่วนลิฟต์ไปดิวะ ไหนมีให้เราไปไหนอีกเนี่ย โอ้โหไอ้นี่มันหน้าล็อบบี้ไม่ใช่เหรอครับ เหมือนหน้าล็อบบี้เลยนะครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ยมึงอย่าเดินได้นะถ้ามันเดินมาหากูนะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย แล้วใครมันสร้างห้องนี้เนี่ยมึงสร้างมาทำไมวะสร้างแค่นี้ มันทางตันแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชม ต้องไปทางไหนต่อเนี่ยอะไรเนี่ย The Asylum ปี1913นะครับ ที่ลี้ภัยปี1913นะ ไอ้ตรงนี้มีประตูนี่หว่าไปเลยครับ โอ้เอ้ยนี่มันนี่ อย่ามึงเอาอีกแล้ว ไอ้รอดนี้ไม่มาหาเราวะ โอ้ย ไปไหนอีกวะเนี่ย เปิดประตู เอ้ย อิสรภาพ ขอกลับเข้าไปข้างในได้ไหมเนี่ย ทำไมข้างนอกมันดูร้อนกว่าข้างในวะ โอ้ ได้ออกมาแล้วกลับบ้านเฮ้ยจบแล้วเหรอ อย่าบอกนะจบเกมแค่นี้ อ้าวฟ้าผ่า อุ๊ยนั่นตัวอะไรอ่ะมองหน้าผมด้วย อุ๊ยมีสายหัวสวัสดี อ้าวชิบหายแล้วมันหาย ไปไหนวะ ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ ผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องออกเกมนี้แล้วล่ะครับไม่ต้องรอให้มันมา jump scare แล้วหรอกนะ เออมันมาอีกแล้ว จบแล้วนะครับ To be continue โอ้ยจบแล้วที Hello ท่านผู้ชมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม The Asylum นะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวเลยนะผมคิดว่ามันก็น่ากลัวเลยครับแต่แม่งมันน่ากลัวเกินไปอะ ผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะผมหมายถึงแบบ ผมจะพูดว่าโมเดลผีมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกครับมันน่ากลัวตรงที่เขาบิวอารมณ์ได้ดีมากนะครับ ถ้าเล่นครั้งแรกเนี่ยผมยอมรับนะฮะว่านี่เป็นการเล่นครั้งที่2ของผมนะครับแต่ว่า มันตกใจจุด jump scare จุดเดิมอ่ะมันตกใจจุดเดิมได้ไงผมอยากรู้แค่นี้แหละผมเคยเล่นไปแล้วรอบนึงนะครับเมื่อวาน ก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปของผมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ